ชีวิตดีดีที่ชายแดนใต้
ฟังแล้วคุณจะรู้ชายแดนใต้ดีดี
ยังคงอยู่กับช่วงของรายการชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้นะคะกับทีมงานสวทเบตงค่ะในช่วงนี้เรามาติดตามภารกิจนะคะของท่านรองนายกรัฐมนตรีนายสมศักดิ์เทพสุทินค่ะในฐานะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือกพต.นะคะที่ได้เดินทางลงพื้นที่ชายแดนภาคใต้ค่ะตรวจเยี่ยมแล้วก็ติดตามงานด้านการพัฒนาและด้านความมั่นคงนะคะโดยเฉพาะการดำเนินงานตามมติกพต.นั่นเองนะคะโดยที่เมื่อวานนี้ค่ะท่านรองนายกสมศักดิ์ก็ได้ลงพื้นที่หารือนะคะกับการพัฒนาแล้วก็ยกระดับด่านศุลกากรในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสทั้งสามด่านนะคะประกอบไปด้วยด่านตากใบด่านบูเกตาแล้วก็ด่านสุไหงโกลกก็มีการหารือสถานการณ์ด้านการค้าชายแดนไทยมาเลเซียในพื้นที่นราธิวาสด้วยนะคะซึ่งทางท่านรองนายกเนี่ยก็ได้มอบหมายให้สอบต.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะจัดทำแผนในการพัฒนาแต่ละด่านในการยกระดับการค้าชายแดนและการท่องเที่ยวเสนอกพต.พิจารณาในการประชุมครั้งต่อไปค่ะจากนั้นท่านรองนายกนะคะก็ลงพื้นที่จุดก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำสุไหงโกลกแห่งที่สองค่ะเพื่อติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำสุไหงโกลกแห่งที่สองก็มีการขึ้นเรือสปีดโบ๊ทนะคะเพื่อชมบรรยากาศการก่อสร้างสะพานและการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ฝั่งไทยแล้วก็มาเลเซียด้วยนะคะจากนั้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะท่านรองนายกสมศักดิ์และคณะนะคะก็เดินทางไปที่จังหวัดปัตตานีค่ะติดตามความคืบหน้านะคะในการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจปูทะเลในพื้นที่ตำบลบางปูอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีค่ะภายหลังที่รัฐบาลชุดก่อนหน้านี้นะคะก็มีการส่งเสริมเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะมีอาชีพแล้วก็มีรายได้ที่มั่นคงพร้อมกับติดตามความคืบหน้านะคะในการขยายผลความสำเร็จในการเพาะพันธุ์ปูดำหรือปูทะเลค่ะให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจใหม่ในพื้นที่นะคะโดยเพาะพันธุ์ในรูปแบบการเพาะฟักแม่พันธุ์ไข่นอกกระดองการอนุบาลก่อนส่งให้เกษตรกรนำไปเพาะเลี้ยงณโรงเพาะฟักสัตว์น้ำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมอ.ปัตตานีค่ะโดยท่านรองนายกนะคะก็ได้สำรวจแล้วก็มีการพูดคุยกับเกษตรกรที่เลี้ยงปูพร้อมกับชิมไข่และเนื้อปูทะเลนะคะก่อนที่จะชมว่าอร่อยจนภัตตาคารเนี่ยสู้ไม่ได้นะคะแล้วก็ยังชิมยำสาหร่ายผมนางที่ชาวบ้านเนี่ยนำมาให้ลองอีกด้วยพร้อมกับดันอาชีพเลี้ยงปูทะเลในพื้นที่ให้ยั่งยืน โดยหนุนมอค่ะให้มีเครื่องมือเพาะเลี้ยงลูกปูให้ได้จำนวนตามความต้องการของเกษตรกรที่สนใจรับเลี้ยงพร้อมกับขยายตลาดทั่วประเทศต่อไปนะคะจากนั้นค่ะท่านรองนายกสมศักดิ์ก็ได้ไปพบปะภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะติดตามความคืบหน้าการดำเนินโครงการเมืองต้นแบบอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะคะซึ่งมีการยกระดับให้เป็นพื้นที่เมืองต้นแบบอุตสาหกรรมเกษตรผสมผสานแล้วก็เตรียมผลักดันหนองจิกค่ะเป็นอุตสาหกรรมผลิตอาหารฮาลาลส่งออกต่างประเทศโดยท่านรองนายกเนี่ยท่านบอกว่าหลายเรื่องในพื้นที่ชายแดนภาคใต้เนี่ยก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับท่านนะคะแล้วก็พบว่ามีเรื่องที่น่าสนใจในการส่งเสริมและผลักดันหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะทั้งการผลักดันพื้นที่ให้เป็นอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศค่ะโดยเมื่อวันที่สิบเก้าตุลาคมนะคะก็มีการพูดคุยกับทางประธานสมาคมชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนค่ะโดยหารือการพัฒนาความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและสังคมระหว่างจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยกับมาเลเซียด้วยนะคะซึ่งก็มีประสงค์ที่จะนำวัตถุดิบและสินค้าฮาลาลจากไทยไปจำหน่ายพร้อมยินดีร่วมลงทุนกับประเทศไทยค่ะในด้านการสร้างสถาบันการศึกษาโรงพยาบาลโดยดึงคนในประเทศไทยร่วมลงทุนอีกด้วยนะคะส่วนภารกิจของท่านรองนายกสมศักดิ์วันนี้ค่ะท่านก็ลงพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะในการหารือแนวทางการดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะที่โรงแรมคุ้มไทรงามแอนด์รีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะโดยกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้นี้นะคะประกอบไปด้วยจังหวัดสงขลาสตูลปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะซึ่งก็มีจำนวนกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองทั้งสิ้น สามพันเจ็ดสิบสอง กองทุนค่ะแยกเป็นกองทุนหมู่บ้านนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้า กองทุนกองทุนชุมชนเมืองนะคะหนึ่งร้อยหกสิบสาม กองทุนแล้วก็ยังมีกองทุนชุมชนทหาร ยี่สิบเอ็ด กองทุนด้วยนะคะที่จะเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนค่ะสำหรับการลงทุนการพัฒนาอาชีพสร้างงานสร้างรายได้นะคะหรือว่าการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายบรรเทาเหตุฉุกเฉินและจำเป็นเร่งด่วนนั่นเองนะคะนี่ก็คือภารกิจของท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะนายสมศักดิ์เทพสุทินค่ะในฐานะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือกพต.นะคะในการเดินทางพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะคะภารกิจทั้งหมดก็คุณผู้ฟังสามารถติดตามย้อนหลังได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผ่านทางเพจกรมประชาสัมพันธ์เรื่องของการไลฟ์ภารกิจของท่านรองนายกสมศักดิ์นะคะหรือว่าจะเป็นเพจสื่อวิทยุสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ได้ทั่วประเทศเลยนะคะหรือจะเป็นผ่านทางสวทเบตง News ก็ได้